5 เหตุผลที่ธุรกิจไม่มีความจำเป็นจะต้องไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ข้อ 1 ขายยังไม่ถึง 1.8 ล้านต่อปี ก็ไม่ต้องไปจดให้เสียเวลานะคะ ข้อ 2 เราขายสินค้าบางประเภทที่ได้รับยกเว้นก็ไม่จำเป็นต้องไปจดVAT อาทิเช่น ขายพืชผลทางการเกษตร ขายสัตว์ ขายปุ๋ย ขายยาเคมี ต่างๆที่เกี่ยวกับการเกษตร และก็การบริการขนส่งน้ำมัน เชื้อเพลิง ในราชอาณาจักร หนังสือตำราเรียน ไปถึงการให้บริการขนส่งในราชอาณาจักรที่เป็นท่าอากาศยานการส่งออกของผู้ประกอบการในเขตอุตสาหกรรมที่กฎหมายให้ เช่น ที่บอกว่าพวกเขต BOI เขตได้รับยกเว้น ข้อ 3 ผู้ประกอบการที่ให้บริการจากต่างประเทศ แล้วได้มีการใช้บริการนั้นในประเทศไทยนั่นเอง ข้อ 4 ผู้ประกอบการต่างชาติที่อยู่นอกราชอาณาจักรหรืออาจจะเป็นคนไทยนอกราชอาณาจักรแต่เข้ามาขายของในประเทศเราเป็นครั้งเป็นคราวตามกฎหมายกำหนด ข้อ 5 ผู้ประกอบการอื่นที่อธิบดีกำหนดไว้เมื่อมีเหตุอันสมควรก็ไม่ต้องไปจดทะเบียนVATให้เสียเวลา ติดตามความรู้ดีๆได้ที่ MBIT Academy นะคะ